มาสวัสดีครับ อ่าวันนี้ร้านโสธรศิลป์ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มครับผม คือมีพี่ชายท่านหนึ่งทักหาทางร้านครับผม บอกว่ามีพระบูชาอยากปล่อยต้องการใช้เงินด่วนเลยครับผม กำลังเดินทางมาที่ร้านตอนห้าทุ่มเนี่ยครับผม อ่าไม่มีปัญหาครับทางร้านเปิดเปิดร้านรอรับ อย่างเต็มใจครับผม มาเวลาไหนก็ได้ครับได้ครับผม อ่า อ่า ตอนนี้กำลังอ่าร้านเปิดรอท่านพี่ท่านนี้อยู่นะครับผมตอนห้าทุ่ม เดี๋ยวพามาดูภายในร้านก่อนครับผมร้านโสธรศิลป์ ตั้งอยู่ที่อ่าตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม อ่า ร้านตั้งอยู่ในหมู่บ้านสุขุมวิทปาร์คมอเตอร์เวย์ครับผม เลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับผม อ่าเลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์เดินทางสะดวกครับผมมาง่ายครับผมมาง่ายมาตาม Google Map ได้เลยครับผม พิมพ์คำว่าร้านโสธรศิลป์ให้ Google Map พามาได้เลยครับผมอ่าภายในร้านครับผม เปิดร้าน เปิดร้านทุกวันครับผม ปิดเปิดไม่เป็นเวลาครับผม ยินดีรับใช้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆครับผมยินดีรับใช้อ่า บรรยากาศภายในร้านมีพระบูชารุ่นต่างๆครับผม สามนิ้วห้านิ้วเจ็ดนิ้วเก้านิ้วสิบสองนิ้วครับผมมีหมดครับผมแล้วก็มีหลวงพ่อโสธร รุ่นต่างๆครับผมแปดสิบปีกรมตำรวจหรือหลวงพ่อโสธร รุ่นอื่นๆครับผม เนื้อทองคำก็มีครับผมตอนนี้เนื้อทองคำ ทางร้านเหลืออยู่เนาะเหลือน้อยแล้วครับผมเพราะว่า อาทิตย์ก่อนโดนเหมาไปหลายองค์เลยครับผม แต่ต้องนำเข้ามาใหม่ครับผมแล้วก็มีพระบูชาเก้านิ้ว เนื้อสามกษัตริย์เนื้อทองเหลืองครับผมบนสุดนี้ก็เป็นสิบสองนิ้วครับผม เออไม่แพงครับผมไม่แพงเพราะว่า ทางร้านเป็นอ่า ได้รับเช่ามาจากชาวบ้านซึ่งราคาไม่แพงครับผมก็ปล่อยต่อกำไรบวกบางๆครับผมไม่แพงเช่นกันครับผม เออ อ่ามาแล้วครับผมห้าทุ่มตรง คุณน้องท่านนี้ก็เดินทางมาจากสมุทรสมุทรสาครครับผม เดินทางมาที่ร้าน นำพระบูชาศูนย์เก้าตรงปีหน้าตักสามนิ้วครับผมมาให้ทางร้านบูชาครับผม อ่า องค์นี้ครับผม ขนาดสามนิ้ว เป็นรุ่นที่นิยมเลยครับผมศูนย์เก้าตรงปีลูกสาวก็ยังไม่หลับครับผมห้าทุ่มเข้าไปแล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนครับผม อ่าส่งมอบเงินให้กับพี่ท่านนี้เรียบร้อยครับผมนับเสร็จเสร็จนับเสร็จครับผม เออ
ครับเรียบร้อย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าพี่ท่านนี้ก็ลากลับเลยครับผม รีบนำเงินไปใช้ธุระด่วนเลยครับผม อ่าแอดมินก็ไปส่ง พี่ท่านนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า
ใช่ค่ะ
องค์นี้มีความสวยงามยังไงครับผมหน้าตักสามนิ้วศูนย์เก้าตรงปีครับผม อืม
<laughs>
สวยงามมากครับผมองค์นี้ อ่าเรียบร้อยครับอ่า รับเช่าจาก คุณน้อง ท่านเมื่อกี้เรียบร้อยครับผม เป็น พระบูชาศูนย์เก้าตรงปีครับผมหน้าตักสามนิ้ว อ่าพิมพ์นิยมครับผมรุ่นนิยมหน้าตักสามนิ้ว เอ่อรุ่นนี้จะมี เอ่อสามนิ้วเอ่อเนื้อทองเหลืองนี่ครับจะมีสามนิ้วห้านิ้ว แล้วก็เจ็ดนิ้วครับผมที่เขาเรียกว่าเก้านิ้ว สามนิ้วห้านิ้วเจ็ดนิ้วครับผม เจ็ดนิ้วที่เขาเรียกว่าเก้านิ้วนะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองเหลือง เอ่อ จับลายเซ็นให้แม่นครับผมลายเซ็น ตรงปีครับผมจะต้องมีต่อตัวเลขด้วยนะครับผม องค์นี้เลขหนึ่งห้าแปดสองครับผม ตอกตาวัดอ่าตาวัดสองห้าศูนย์เก้าครับผมแล้วก็ลายเซ็นกระดกกระดกแบบนี้ครับผม หางกระดกแบบนี้ครับผมคือลายเซ็นของ พระราชพุทธิรังสีครับผม ซึ่งดำรงตำแหน่งในปีพศสองพันห้าร้อยเก้าครับผมตรงปี รุ่นนี้สร้างอ่า ถวายในหลวงนะครับผม สร้างอ่าสร้างสมัยถวายในหลวงเมื่อปีสองพันห้าร้อยเก้าครับผม เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาที่ วัดโสธรครับ เพื่อมาเปิดอาคารเรียนโรงเรียนพุทธโสธรครับผม อ่า เพิ่งเป็นปีมหามงคลครับผมปีสองพันห้าร้อยเก้า เดี๋ยวผมจะมาไล่ดู ปีของ ลายเซ็นต่างๆครับผมของพระบูชา ถ้าอันนี้ก็คือศูนย์เก้านะครับผมศูนย์เก้าตรงปีลายเซ็นของพระราชพุทธิรังสีครับผมกระดกกระดกแบบนี้ครับจะให้แม่นครับผม ต่อมาก็จะเป็นลายเซ็นของ อ่า พระเทพคุณาทานครับผม พระเทพคุณาทานถ้าถ้าเห็นลายเซ็นนี้คือจะดำรงตำแหน่งในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยสามสิบครับผม หมายความว่าพระองค์นี้ก็จะออกในช่วงปีหนึ่งสี่ถึงสามศูนย์ครับผม ถ้าเป็นลายเซ็นของพระเทพคุณาทานนะครับผม เออ จากนั้นก็เป็นลายเซ็นของพระ พระธรรมเสนานีครับผม อันนี้ครับผมลายเซ็นแบบนี้ครับผมจะให้แม่นครับผม ลายเซ็นนี้จะเป็นดำรงตำแหน่งในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับผม ซึ่งหมายความว่าพระองค์นี้สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองครับผม ถ้าเป็นลายเซ็นของพระธรรมเสนานีอันนี้ครับผม เออ นะ แล้วก็มีหลังจากพระธรรมเสนานีก็จะเป็นลายเซ็นของพระพรหมคุณาภรณ์ครับผมพระพรหมคุณาภรณ์ ซึ่งเป็นลายเซ็นนี้ครับผม อืม พระพรหมคุณาภรณ์ก็จะดำรงตำแหน่งในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับผม หมายความว่าพระองค์นี้อ่าจะจะสร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับผม เออลายเซ็นของ ลายเซ็นนี้นะครับผม อืม อ่า นี่ครับผมจำให้แม่น ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจ พระบูชาก็อย่าลืมติดต่อทางร้านนะครับผม ทางร้านมีหลายไซส์หลายขนาดให้ได้ นิมนต์ไปบูชาครับผม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่ แผ่นปั๊มก็มีนะครับผมแผ่นปั๊มสองห้าศูนย์สี่ครับผม แผ่นปั๊มสองห้าศูนย์สี่หรือว่าจะเป็นหน้ากากครับผมหน้ากากรุ่นแรกสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดก็มีครับผม อ่า มีทั้งสามกษัตริย์แล้วก็เนื้อทองเหลืองครับผม ถ้าพี่ๆน้องท่านไหนมีหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจหรือหลวงพ่อโสธรทุกรุ่นครับผม อย่าลืมคิดถึงร้านโสธรศิลป์นะครับผม เพียง เพิ่มเพื่อนครับผมเพิ่มเพื่อนในไลน์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับมันจะเด้งว่าร้านโสธรศิลป์เสร็จแล้วถ่ายรูปพระส่งมาครับผมเดี๋ยวเราตีราคาให้ให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจ แล้วนั่นแน่ซื้อขายกันครับผม อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมสวัสดีครับ